สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องโลกลงทุนนะครับรู้รอบด้านข่าวสารการเงินการลงทุนเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกครับติดตามไปพร้อมกันทางโทรทัศน์รัฐสภา TPTV ทีวีดิจิทัลช่องหมายเลข10นะครับเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาทางช่อง 10 แบบนี้และออกอากาศซ้ำครับในวันอาทิตย์นะครับเวลา 21:30 น.พร้อมกับช่องทางอื่นๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ที่เว็บไซต์ tpchannel.org และแอปพลิเคชัน TPchannel นะครับชมรายการสดได้ชมรายการย้อนหลังเมื่อไหร่ก็ได้ครับและเรามีช่องทาง YouTube ด้วยนะครับให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามชมย้อนหลังครับผ่านทาง youtube.com/ ท่องโลกลงทุนครับและวันนี้อยู่กับผมนันทคมประสาทพรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับพร้อมกับนักวิเคราะห์กลยุทธ์ด้านการลงทุนครับสำหรับสัปดาห์นี้พบกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่หัวหน้าสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับพี่อดีครับ
ครับ สวัสดีครับปรินครับผม
ครับสัปดาห์นี้ก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งก็มีสัญญาณเชิงบวกนะฮะจากทางด้านของสหรัฐ
ครับ อืม ครับ
ที่เขาไปซาอุใช่ไหมครับแล้วก็มีการพูดคุยในเวทีการลงทุนของซาอุดิอาระเบีย
ครับ ครับ
กล่าวถึงประเทศไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นประโยคสั้นๆก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่หลายคนบอกว่าน่าจะเป็นสัญญาณดี
<laughs> ครับ ครับ
เรื่องของแนวทางการลดกำแพงภาษีลงบรรยากาศที่สะท้อนมาในตลาดหุ้นตลาดทุนเศรษฐกิจตอนนี้เป็นอย่างไรครับหลังจากที่มันมีสัญญาณดังกล่าวออกมา
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าเป็นบวกจนถึงบวกอ่อนๆนะครับ
กับ
รายสินทรัพย์เสี่ยงเลยเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับก็มีความกังวลกันเยอะว่าภาพของตัวเศรษฐกิจโลกเองเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงมากนะเพราะกำแพงภาษีระดับ 145% นะครับที่สหรัฐเก็บจากจีนและจีนตั้งกำแพงไว้
ครับ
125% เนี่ยต้องบอกว่าการค้าระหว่างกันมันไม่ได้จะเกิดนะครับแล้วจริงๆถ้าไปดูตัวเลขการส่งออกของจีนนะครับ
ครับ ครับ
กับนำเข้าเนี่ยในช่วงเดือนเมษาตัวเลขมันก็imply ภาพนั้นนะว่า2ประเทศเองเนี่ยการค้าระหว่างกันหดตัวแบบนี้สำคัญนะครับ
ครับ
แต่ว่าจุดที่เร่งขึ้นก็กระจายไปภูมิภาคอื่นๆนะครับแต่พอ2ชาติใหญ่คุยกันได้
ครับ
ภาพของตัว risk on นะครับคือการที่นักทุนมองหาโอกาสการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยเกิดขึ้นทันทีนะครับแล้วเราก็มองต่อไปว่าชาติอื่นก็อยู่ใน
ครับ
process การเจรจา
ครับ
นะครับหลังจากที่สหรัฐจีนเขา waive กันชั่วคราว90วันแล้วแหละนะครับ เราเนี่ย on track ไหม
ครับ
นะครับพอทางสกอตต์ เบรเซนต์รัฐมนตรีคลังเปรยว่า ข้อเสนอนะครับของ4ชาตินะครับ ไต้หวันเกาหลี
อืม
อินโดนีเซีย
ครับ
และไทยเนี่ยนะครับถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นภาพที่บ่งชี้ว่า ข้อเสนอเราอยู่ใน ขบวนเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอแค่การกำหนดวันเจรจานะครับอันนี้ก็คงเป็น
อืม ครับ
ภาพที่ทำให้เราคาดหวังที่จะบวกได้การลงทุนได้ในตอนนี้ครับผม
ครับ ครับแต่ไม่รู้ว่าในส่วนของตลาดทุนนะฮะมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ครับเมื่อวันที่
ครับ
15 พฤษภาคมไม่ว่าจะมีข่าวดีเชิงบวกแบบนี้แต่ว่าตลาดหุ้นก็มีลบไปแรงพอสมควร
ครับ
20 กว่าจุดนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกับพี่เอ็ดดี้ต่อนะครับแต่ว่าก่อนอื่นในช่วงแรกของรายการนี้ครับเราจะมาติดตามในส่วนของบทบาทของรัฐสภากันบ้างนะครับโดยเฉพาะทางกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจการเงินการคลังของทางสภาวันนี้เป็นในส่วนของวุฒิสภา
ครับ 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 อืมครับผม
มาดูมุมมองความคิดเห็นของท่านครับที่มีต่อประเด็นดังกล่าวนี้ว่าในมุมของนิติบัญญัติฝ่ายรัฐสภาโดยเฉพาะวุฒิสภาติดตามเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างมีมุมมองอย่างไรเพื่อจะติดตามเสนอแนะ ไปถึงรัฐบาลเพื่อจะแก้ไขปัญหาเรื่องของกำแพงภาษีนะครับวันนี้ครับเราจึงมีประเด็นที่จะพูดคุยกันก็คือกรณีที่สหรัฐเนี่ยเขาปลื้มข้อเสนอไทยแต่ว่าอันเนี้ยปลื้มจริงไหมหรือว่าเป็นภาพลวงตาวันนี้ครับได้รับเกียรติจากทางด้านของท่านปฏิมาจีรแพทย์นะครับท่านเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินและการคลังจากทางวุฒิสภาร่วมพูดคุยกันครับสวัสดีครับท่านสวครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณนันทคมสวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นเลยต้องให้ท่านสมาชิกนะครับได้อัปเดตให้ฟังหน่อยครับว่าสถานการณ์ตอนนี้กำแพงภาษีสหรัฐกับทั่วโลกและรวมถึงประเทศไทยล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างแล้วครับ
ครับในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภาเราก็ทำหน้าที่ติดตามการบริหารราชการของทางรัฐบาลนะครับก็เป็น <coughs> กำลังใจให้กับทางรัฐมนตรีที่เดินทางไปร่วมประชุม ในเวที <coughs> ที่ประเทศเกาหลีนะรัฐมนตรีพิชัยแล้วก็ได้ ดูข่าวว่าทางนักธุรกิจ ชั้นนำของประเทศไทยได้พบกับทาง ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ
ครับ
ก็เป็น <coughs> นิมิตหมายที่ดีแต่ผมมองว่า
อืม
เรายังมี เวลาเตรียมตัวอีกประมาณ50กว่าวัน
ครับ
จะถึง deadline ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็คงจะต้องเตรียมทำการบ้านอย่างเข้มข้นในข้อเสนอที่จะต้องทำให้ทางสหรัฐเขาพึงพอใจ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีสถานะที่ชัดเจนยังไม่มีคิวในการเจรจาอันนี้เราก็ต้องพึ่งทางท่านเอกอัครราชทูตไทยที่ประจำอยู่ที่สหรัฐอเมริกาในการที่จะช่วยล็อบบี้นะครับแล้วก็คณะของทางผู้แทนการค้าไทยก็นำทีมเอกชนไม่ว่าจะเป็นทาง
อืม ครับ
หอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรมไปเจรจาการค้าที่ทางสหรัฐอเมริกาในเมื่อวานนี้ก็ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือภาคเอกชนตอนนี้ผมคิดว่าก็มุ่งมั่นที่จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการ
ครับ อืม
เจรจาภาษีกับทางสหรัฐอเมริกานะครับแต่ผมมองว่าเราควรจะต้องมองในระยะที่ไกลออกไปจากนี้ด้วยนะครับเพราะว่าจากการที่ทางท่าน
ครับ
โดนัลด์ทรัมป์มีการ ทำให้ ระบบการเจรจาการค้าของโลกมีปัญหาเนี่ยนะครับฉะนั้น WTO เนี่ยก็เป็นองค์กรที่ต้องหารือว่าเรากังวลว่า Free Trade Agreement ที่แต่ละประเทศมีการตกลงกันไว้ในอดีตเนี่ยจะมีประเทศไหนที่เขาจะมีการ ฉีก agreement ดังกล่าวด้วยหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อที่น่ากังวลในระยะกลางระยะยาวต่อไปนะครับ
ครับ อืมครับ ทีนี้ล่าสุดอย่างสัญญาณที่ออกมาจากทางคุณสกอตต์ เบเซนต์นะครับรัฐมนตรีคลังของสหรัฐเนี่ย ไปกล่าวที่บนเวทีของซาอุดิอาระเบียก็เป็นลักษณะของการพูดถึงประเทศไทยด้วยว่าเป็นข้อเสนอที่ดีเยี่ยมอะไรแบบนั้นนะครับตรงนี้เองท่านมองว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกไหมครับตรงนี้ดีจริงไหมหรือว่า เป็นภาพลวงตาที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นครับ
เราควรจะต้องมองเป็น2
ครับ
scenario ด้วยกัน
อืม
นะครับถ้านั่งฟังการสัมภาษณ์เขาดีๆเนี่ย
ครับ
เขาพูดถึงประเทศไทยเนี่ยท้ายสุดเลย นะครับท้ายสุดเลยเขาอาจจะมองว่าโอเคมีประเทศไหนบ้างเนาะที่ทางเขาในฐานะที่เป็น
อืม ครับ
ผู้บริหารของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะควรจะต้องกล่าวถึง
ครับ อา
นะครับและกล่าวถึงไทยเนี่ยในลำดับสุดท้ายเลยด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
อาจจะเป็นถ้าเป็นไปตามนั้นจริงว่าเขาชื่นชมก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการพูด
ครับ
เปรยๆเท่านั้นเองเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวที่ต้องทำการบ้านหนักมากขึ้นนะครับ
อืมครับถ้าหากว่า
แต่นี้ก็ต้องพึ่งความหวังอยู่ที่ทาง
<chuckles>
ตัวแทนรัฐบาลไทยที่จะต้องไปเจรจากับเขา
ครับ
นะครับ
ครับวันนี้เนี่ยในส่วนของจีนก็มีการผ่อนปรนลงมาอยู่ที่ 30%แล้วนะครับขณะที่ไทยเราเองตอนนี้การเจรจาอย่างเป็นทางการก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นก็ยังคงยืนพื้นที่ 36%ตรงนี้ตัวเลขนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลไหมครับถ้าหากว่าครบ90วันแล้วเรายังอยู่ที่ 36%ครับ
กังวลครับต้องกังวลแน่นอนเพราะว่าเราไม่สามารถมีขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับราคาสินค้าได้เลยกับทางจีนใช่ไหมครับ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
มันก็จะมีผลกระทบเป็นลูกโซ่นะครับมายังทั้ง
ครับอย่างไรบ้างครับ
ก็แน่นอนก็คือในเรื่องของผู้ ส่งออกสินค้านะครับก็คงจะต้องมีการลดต้นทุนใช่ไหมครับลดต้นทุนง่ายที่สุดตอนนี้ก็คือในเรื่องของการที่จะชะลอการผลิตการเลิกจ้าง พนักงานในโรงงาน
อืม
ก็จะมีปัญหาตามมามากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจ้างงานการตกงานของคนไทย
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้ก็คงเป็นปัญหาที่เรายังไม่สามารถจะเห็นปลายทางได้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เราจะพึ่งการเจรจา กับทางสหรัฐอเมริกาอย่างเดียวเนี่ย คงไม่ได้เราควรจะต้องทำควบคู่กันไปในการที่จะต้อง
อืม
เจรจาการค้ากับประเทศอื่นๆด้วยโดยเฉพาะอาเซียน
ครับ
นะครับอาเซียนก็น่าจะเป็นเวทีที่เราผนึกกำลังกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนรวมถึงเราควรจะต้องเจรจากับประเทศในกลุ่มอาเซบนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะมีทางประเทศออสเตรเลียประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีด้วยนะครับในการที่จะเจรจาการค้าแล้วก็มีการตกลงมีการรีวิวในเรื่องข้อตกลงต่างๆอีกสักครั้งหนึ่งหรือถ้าไม่มีอะไรที่จะเจรจาตกลงก็มา ทำ commitment กันอีกครั้งหนึ่งนะว่าคุณไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการตกลงข้อตกลงการค้ากับประเทศไทย นะครับแล้วก็ควรจะต้องเปิดตลาดใหม่
อืม
เจรจาการค้ากับทางยุโรปซึ่งตอนนี้ FTA ยุโรปเราก็ยังไม่เสร็จสิ้น
ครับ
ตลาดใหม่ในที่นี้ที่ผมเห็นก็น่าจะเป็นประโยชน์คืออินเดีย นะครับ
อ๋อครับ
รวมถึงตะวันออกกลางเองรวมถึงแอฟริกานะครับตลาดพวกนี้เนี่ยเราควรจะต้องไปเพิ่มในเรื่องของ การค้ากับประเทศเหล่านี้ให้มากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับถ้าเราจะผูกอยู่ในอเมริกาซึ่งเป็นประเทศใหญ่ที่สุดที่เราส่งออกเนี่ยเราอาจจะถ้าเราเสียหายเราก็จะเสียหายมากฉะนั้นในเวลาเดียวกันเนี่ยเราควรจะให้ทางทูตพาณิชย์ในแต่ละประเทศเนี่ยทำการบ้านให้หนักมากยิ่งขึ้นในการที่จะเปิดตลาดใหม่ๆมีการเพิ่มปริมาณการนำเข้าของประเทศต่างๆที่จะนำเข้าจากประเทศไทยมากยิ่งขึ้นต่อไป
ครับท่านสวครับไม่แน่ใจว่าในมุมคณะกรรมาธิการเองเนี่ยนะครับเห็นข้อเสนอนะครับที่มีการปรับใหม่ขึ้นมา5ข้อเนี่ย คิดว่าข้อเสนอไหนครับที่น่าจะมีโอกาสที่จะทำให้สหรัฐเองเนี่ยนะครับ
ครับ
มองเห็นนะครับว่าการเจรจาน่าจะเดินหน้าได้หรือว่ามีข้อเสนอด้านอื่นยังไงบ้างที่อาจจะอยากเสนอรัฐบาลเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะนำไปบูรณาการในการเจรจาต่อรองครั้งนี้ครับผม
ข้อเสนอที่จริงแล้วเนี่ยก็จริงๆถ้าเราดูอย่างเป็นธรรมก็ถือว่าข้อเสนอของไทยเนี่ยดูดี
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทั้งไทยแล้วก็ในเรื่องก็เป็นประโยชน์กับสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับเพราะว่าเราเองก็ <coughs> บอกว่าเราจะเพิ่มการลงทุนในประเทศสหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้น
ครับ
และผมก็เข้าใจว่าคุณสหรัฐ จากกัฟก็ไปคุยกับทางท่านโดนัลด์ทรัมป์โดยตรงเมื่อวานนี้อยู่แล้ว
ครับผม ครับ
ว่าเขาไปลงทุนในอเมริกามากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ครับ
ครับ
ก็แล้วก็เราเองก็บอกกับเขาชัดเจนใน1 ใน 5 ข้อเนี่ยว่าเราก็จะนำเข้าสินค้าจากทางสหรัฐมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินค้าเกษตรหรือในเรื่องของอุตสาหกรรมการบินนี่นะครับผมก็คิดว่าในการทำการบ้านเบื้องต้นของทางรัฐบาลไทยก็ทำได้ดี
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำเป็น
อืม
partnership ในทั้งสองประเทศในการที่จะทำอุตสาหกรรมร่วมกันในการที่จะนำเข้า อย่างเช่นไทยนี่ก็ไปเชิญชวนให้เข้ามาทำอะไรครับมาถ่ายทำภาพยนตร์มากยิ่งขึ้นในประเทศไทยใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมถือว่า5ข้อนี้เนี่ยก็คงได้มีการกลั่นจากทางข้าราชการประจำที่กระทรวงพาณิชย์ทั้งทางกระทรวงต่างประเทศได้คุยกับทางท่านรัฐมนตรี
ครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ตกผลึกมาเป็น5ข้อนี้ก็ถือว่า
ครับ
ใช้ได้ครับ
ครับถ้างั้นพูดแบบนี้ได้ไหมครับว่าถ้าเราดูจาก sequence ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทั้งการที่สกอตต์เบรเซนพูดถึงไทยโอเคอาจจะพูดถึงลำดับสุดท้ายแต่ว่าก็ 4-5 ชาติมีเราอยู่ด้วยนะในกลุ่มเอเชียถือว่าน่าจะได้รับ
ก็น่าชื่นใจน่าชื่นใจ
การพิจารณานะครับผมแล้วก็ภาคเอกชนก็มีการได้พบปะกับผู้นำของสหรัฐด้วยนะครับและรัฐบาลก็เตรียมที่จะ
ครับ
หารือเราน่าจะ on track แล้วไหมครับถ้าดูแบบนี้เราน่าจะพอคาดหวังอะไรบางอย่างได้จากนี้ไปใช่ไหมครับ
ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับเรามองโลกในแง่ดีแต่ก็ต้องมองระยะยาวด้วยตอนนี้เรามองระยะสั้นเป็นหลักแก้ปัญหาในเฉพาะหน้า
ครับผม ครับ อืมครับผม ครับ
แต่ก็อย่างที่ผมบอกก็คือว่าเราควรจะต้องมองในระยะยาวด้วยว่าเป็นอย่างไร โดยเฉพาะตลาดอาเซียนเนี่ยครับผมคิดว่าเราควรจะต้อง explore opportunity ในการที่จะค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านเรามากยิ่งขึ้น
ครับ
อาศัยในวันนี้มาเลเซียเป็นประธาน ของอาเซียนใช่ไหมครับปีหน้าเป็นพม่าปีถัดไปเป็นลาวแล้วก็รันอัลฟาเบตไปเนี่ยเราควรจะต้องมีการทำงานกับทางเวทีอาเซียนให้มากยิ่งขึ้น
ครับ อืม
ครับ
แล้วก็ทางสหรัฐอเมริกาในเวลานี้เนี่ยเขาก็คงจะ มีความ มั่นใจมากขึ้นว่าในฐานะพี่ใหญ่เนี่ยมีน้องๆหลากหลายประเทศเนี่ยก็ให้ความเกรงกลัวในการที่มาเจรจาฉะนั้นเราเป็นประเทศเล็กๆครับประเทศไทยเนี่ยเป็นเมื่อพิจารณาจากตัวเลขการนำเข้าของสหรัฐเนี่ยจากทั่วโลกเนี่ยเราเป็น 1.27% ในปีที่แล้วเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับตลาดเราเล็กมาก
อืม
ฉะนั้นผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาตนเองด้วยอย่าพึ่งแต่สหรัฐอเมริกาอย่างเดียว
ครับถามอีกสั้นๆนิดเดียวครับมีระดับเรทภาษีไหมครับที่ทางคณะกรรมาธิการมองว่าถ้าเราปรับลงมาเท่านี้เราน่าจะแข่งขันในภูมิภาคอาเซียนได้นะครับหรือว่าเท่าไหร่น่าจะเป็นเรทที่น่าพอใจสำหรับไทยครับผม
ครับ อืม
โอ้ถ้าถามผมอยากจะเท่ากับสิงคโปร์ 10%
<laughs> ครับผม
ใช่ไหมครับ
อ๋อครับ <chuckles>
ครับ
แต่เราก็ต้องดูฮะว่าอย่างตอนนี้มาเลเซียได้ประมาณ 24 ฟิลิปปินส์
อืม
17
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ กัมพูชาเมียนมาประมาณ 44-49%
ครับ
เวียดนาม 46% อินโด
อืมครับ
32 ก็ best case ก็เราควรจะต้องทำเป็น scenario ในการ กำหนดกลยุทธ์ของเรานะครับถ้า
อืมครับ
best case ก็คงจะมองต้องเท่ากับสิงคโปร์ 10%
อืม
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ base case ก็แน่นอนก็คงจะต้อง ไม่ได้ด้อยไปกว่าเวียดนามเพราะว่า
ครับ
เวียดนามเนี่ยถือเป็นประเทศที่เป็นคู่แข่งโดยตรง
อืม
กับเราในสินค้าหลากหลายประเภท
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ผมอยากจะเชิญชวนคุณกรภัทรกับคุณอนันทคมมองไปอีกไกลนิดหนึ่ง
ครับ
อืม
ว่าในระยะยาวถ้าเกิดว่าปัญหานี้ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เนี่ย
ครับ
เราควรต้องทำอย่างไรให้กับประชาชนชาวไทย
ครับ
อืม
นะครับและผมอยากจะให้ ในเวทีของสวเนี่ยเราคุยกันอย่างนี้ครับเรามองว่าปัจจุบันเนี่ยคือ เป็นหนึ่งในภัยพิบัติที่เกิดขึ้นที่ไม่ใช่ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับเป็นปัญหาสงครามทางเศรษฐกิจทีนี้เนี่ยเราควรจะต้องทำ
ครับ
worst case scenario เอาไว้ว่าถ้าการเจรจาไม่เป็นผลสำเร็จนะครับประเทศเราจะตกในเรื่องของมีปัญหาในเรื่องของการจ้างงานการตกงานต่างๆเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ
ครับ
ผมจึงอยากจะเชิญชวนให้ ประชาชนชาวไทยเนี่ยกลับมาดูในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เราควรจะต้องมาสร้างความแข็งแกร่งในเรื่องของการทำขีดความสามารถของคนไทยเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นเราควรจะมาเน้นในเรื่องของการศึกษาให้กับประชาชนนะครับ ปัญหาถ้าเกิดว่าเป็น worst case scenario ในเรื่องของการเจรจาการค้าเนี่ยเราต้องมอง worst case ไปเลยว่าถ้าเราเจรจาไม่ได้เราแข่งขันไม่ได้ประเทศเราจะเป็นอย่างไร
อืม
แล้วเราก็เริ่มต้นที่จะสร้างรากฐานของเราให้แข็งแกร่งเพื่อที่อีกประมาณ5ปี10ปีเนี่ยเราก็จะนำพากับประเทศไทยกลับมายืนอยู่ในแถวหน้าของอาเซียนได้ต่อไปตอนนี้เราอยู่ในอันดับประมาณอันดับที่9 เราชนะ
ครับ
ครับ
แค่เมียนมา
อาครับครับ
ใช่ไหมครับทำอย่างไรที่เราจะชนะชาติอื่นได้เราจะทำอย่างไรให้สินค้าของเรามีคุณภาพมี value added อันนั้นก็คงจะเป็นโจทย์ของรัฐบาลในการที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งในเรื่องของสินค้าเกษตรในเรื่องของอุตสาหกรรมของไทยต่อไปและที่สำคัญเราต้องไม่เป็น นอมินีของจีนในการจะส่งสินค้าไปประเทศอื่นๆทั่วโลกเราจะต้องทำอย่างไรตรงนี้ทุกวันนี้เนี่ยเราเหมือนกับเรามาเป็น re-origin ใช่ไหมฮะว่าสินค้า made in Thailand แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นทางต้นน้ำเนี่ยมาจากประเทศจีน
ครับ
เราจำเป็นต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้นะครับ
อืม ครับ
ครับผม
ครับผมท้ายที่สุดนี้ครับให้ท่านสวครับได้สรุปหรือว่าฝากอะไรเป็นข้อเสนอจากทางกรรมาธิการเพิ่มเติมไปถึงทางฝ่ายบริหารหน่อยครับท่านครับ
ก็ตอนนี้นะฮะผมมองว่าทางรัฐบาลอย่ามองเฉพาะ best case หรือ base case scenario
ครับ
อืม
ขอให้มอง worst case scenario ว่าเจรจาไม่สำเร็จ
ครับ
ปัญหาเศรษฐกิจจะตามมาเราควรจะต้องมีมาตรการเร่งรับมือถ้าเจรจาไม่สำเร็จอะไรบ้างผมให้ไว้4แนวทางหนึ่งก็คือเราต้อง
ครับ
diversify การส่งออกไปยังตลาดใหม่ตลาดอื่นๆยุโรปอินเดียนะครับตะวันออกกลาง
อืม
แอฟริกานะครับการท่องเที่ยวก็มีปัญหาอยู่ตอนนี้เราจำเป็นที่ต้องหาตลาดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
สามก็คือในเรื่องของการลดต้นทุนทำอย่างไรที่ลดต้นทุนในเรื่องของการผลิตสินค้าได้
ครับ
ครับเราต้องเอาอันที่สี่มาช่วยคือต้องเอาเรื่องดิจิทัลเข้ามาช่วยนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากทางรัฐบาลเอาไว้ว่าต้องหามาตรการรับมือหากการเจรจาไม่สำเร็จ
ครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณครับท่านสวครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ
ขอบคุณครับผม
ยินดีครับคุณอนันทคมคุณกรภัทรครับสวัสดี
ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับสวปฏิมาจีระแพทย์นะครับท่านเป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินการคลังจากทางวุฒิสภาก็ให้มุมมองความคิดเห็นนะครับทั้งในส่วนตัวด้วยทั้งในมุมมองของกรรมาธิการด้วยก็นับว่าเป็นประโยชน์ที่สะท้อนไปยังฝ่ายบริหารแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในการที่จะปรับใช้ในการดำเนินชีวิตหรือว่าทำธุรกิจให้รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ
อืมครับ ครับผม
trade war หรือว่ากำแพงภาษีสงครามการค้าครั้งนี้ด้วย
ครับผม
ในมุมของพี่เอ็ดดี้
ครับ
กับปัญหา trade war วิกฤตสงครามการค้าครั้งนี้กับการลงทุนเนี่ยเรามาต่อกันในช่วงท้ายนี้
อืม ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับสภาพที่มันเกิดขึ้นสะท้อนไปยังตลาดเงินตลาดทุนยังไงบ้าง
ครับ ครับ ครับก็ขอทีมงานดึงภาพหน้าหนึ่งขึ้นมาเลยนะครับคือเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้นะครับ
ครับ
หลังวันที่ 9 เมษายนนะครับคือวันที่
ครับ
2 เลยรู้แหละว่าสหรัฐประกาศ
อืม
reciprocal tariff นะ
ครับ
ภาษีตอบโต้ทุกประเทศออกมาบ้านเราเนี่ยโดน 37%
อืม ครับ
นะครับแต่พอวันที่ 9 เนี่ยนะครับเขาเวฟให้ทุกประเทศเลยนะครับ
อืม
เป็น universal tariff
ฮะ
10% นั่นหมายความว่าจากวันนี้นะครับก็คือช่วงวันที่ 9 เมษายนนะครับ
ครับ
ไปจนถึงวันที่ 8 กรกฎาคมเนี่ย
ครับ
ภาษีเราอยู่ที่ระดับ 10% กันนะครับเท่ากันทุกประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงระยะเวลานะครับ
อืม ครับ
40-50 วัน
ครับ
ที่ต้องพยายามเร่งเจรจานะครับนี่ก็เป็นบทพิสูจน์ฝีไม้ลายมือของรัฐบาลแล้วนะครับว่าทีมบริหารเองจะสามารถเจรจาได้ถูกใจขนาดไหนนะครับ
ครับ ฮะ อืม
ส่วนจีนนะครับเขาเพิ่งได้ข้อตกลง ลดภาษีจาก
ครับ
145% ลงมาเหลือ
อา
30% นะครับซึ่งภาษีตรงนี้มีผลวันที่
ครับ
6 พฤษภาคม
ครับ
90 วันของเขาก็จะถึงวันที่ ประมาณสักวันที่ 6 สิงหาคมนะครับโดยประมาณนั่นหมายความว่า
อืม
ตัวภาษีของจีนเนี่ยยังสูงกว่าบ้านเราอยู่ตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราเจรจาไม่ได้
ครับ อืม
เราก็มีโอกาสที่จะ เรียกว่า เสี่ยงที่จะภาษีดีดกลับแล้วก็เสียศักยภาพการแข่งขันไปนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมมาดูว่าตลาดทุน
อืม ครับ
reaction ยังไงบ้างนะครับเราเคยคุยกันเสมอครับในหน้าถัดมาเนี่ยว่าความกังวลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นล่วงหน้านะครับไอการที่มันเกิดขึ้นล่วงหน้าเนี่ยนะครับมันจะมีดัชนีชี้วัดเนี่ยความผันผวน
อืม ครับ อา
ของนโยบายสหรัฐเนี่ยนะครับเส้นสีเหลืองเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ขึ้นไปสูงเลยนะครับประมาณ 16 17 16 17 จุด
อา ครับ
นะครับแล้วพอประกาศออกมา
อืม
จริงๆมันเข้มงวดมากเลยนะประกาศออกมาเนี่ย
ครับ
แต่ว่าระดับความกังวลคลายลง
อ๋ออันนี้เป็นเส้นของความกังวลใช่ไหมครับ
นะ ใช่ครับความกังวลนะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับพอคลายลงก็หมายความว่าตลาดเองมีการป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้ามานะครับแล้วเรามาดูภาพของตัวสินทรัพย์
อา อืม ครับ
นะครับผมย้อนไปดูสมัยโควิด -19 ก่อน
อืม
มันมีจุดเหมือนแล้วต่างนะครับ
อ้าวเหรอครับมาดูกราฟ
ดูหน้าถัดมานะครับ
กราฟที่เปรียบเทียบกันเลยว่าตอนโควิด
ใช่ ใช่
กราฟเป็นอย่างไรแล้วก็ตอนเนี่ยครับ
ครับ
Trade War สงครามการค้าเป็นอย่างไรครับ
ครับ ครับ ดูโควิดครับ
ครับ
โควิดเริ่มระบาดเราก็กังวลเอ๊ะจะมาไทยไม่มาไทยตรุษจีนแล้วนะปี 2020 คนจีนเริ่มออกไปนอกประเทศนะครับเอ๊ะมันจะระบาดไหมนะครับ
ครับ อา ครับ อันนี้ตอนที่
โควิด
โควิดเกิดไปแล้วใช่ไหมครับเกิดได้ประมาณปีกว่าแล้วไหมครับกราฟนี้
อันนี้คือกราฟปี 2019-2020 นะ
ครับ พอเกิดโควิดนี่คือทิ้งลงมาใช่ไหมครับทิ้งลงมา
เราเห็นว่าพอล็อกดาวน์
อา
ตลาดแล้วตลาดเนี่ย bottom หรือต่ำสุดเป็นรายประเทศเลย
ครับ อ๋อ
ปริ้นจะเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยพอมันล็อกดาวน์เนี่ย
ครับ อืม
ทุกอย่างคือต่ำสุด แล้วหลังจากนั้นถามว่ามันดีขึ้นหรือยัง ทุกคนยังต้องอยู่กับบ้านอยู่นะ
อืม ใช่ครับ
แต่ราคาสินทรัพย์เป็นไงครับ ค่อยๆฟื้น
ฟื้นฟื้นแรงด้วยระยะแรกครับ
เพราะตลาดเล่น เล่นกับอะไรว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวจะมีวัคซีน
อ๋อ
นะครับ จริงออกมาเร็วไหมไม่ได้เร็วนะ
ครับ
เฟส1เฟส2ก็จะมาเนี่ยนะครับแล้วเรามี
อืม
fast track เร็วสุดก็คือสิ้นปี
ครับ
นะครับเห็นว่าตลาดเนี่ยฟื้นตัวหลังจากนั้นนะครับ3เดือน
ครับ
นะครับฟื้นต่อเนื่องเลย
อา
เราลองมาดูในหน้าถัดมาครับ
ครับ
ตอนนี้มาลองมาดู ตัว reciprocal tariff บ้างซึ่งผมเคยบอกไปแล้วนะว่า
ครับ
reciprocal tariff ภาษีตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ย
อืม
มันคือความเสี่ยงหลักของปีนี้
ครับ
เห็นไหมครับ เหมือนกันพอประกาศมาวันที่ 2ปุ๊บตลาด bottom
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นไงครับ ค่อยๆฟื้นขึ้นมา
ครับ
เหมือนกันเลยครับ ผมเลยบอกว่า
เปิดแก็ปมีเปิดแก็ปลงไปแล้วเปิดแก็ปกลับขึ้นมาเลยทันที
ครับ ครับเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าตอนนี้ตลาดยังฟื้นได้อีกประมาณสัก2-4
ครับ
สัปดาห์
ครับ
เล่นกับอะไร การเจรจาด้านการค้านี่แหละ
อ๋อ
นะครับจะเป็นภาพระยะสั้นนะที่ตลาดจะฟื้นขึ้นมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะฟื้นขึ้นมาแล้วตลาดจะไปต่ออย่างยั่งยืนไหมเนี่ยนะครับหรือว่าต้องปรับฐานใหม่เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของการเจรจา และผลกระทบต่อเศรษฐกิจจริงที่ตอนนี้ตลาดคิดว่าเศรษฐกิจไทยจะโตแค่
อา
1% นิดๆถ้าเราทำได้ดีกว่านั้น
ครับ
ตลาดจะ bottom ไปแล้ว
อืม
แล้วก็ฟื้นต่อเนื่องนะครับมันเลยเป็นที่มาครับว่าเรามาวิเคราะห์
อืม ครับ
ข้อเสนอนะครับ 5 ข้อ
ครับข้อเสนอ5 ข้อด้วยกัน
ครับผม
ว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยนะครับมันส่งผลบวกเป็นอานิสงส์อย่างไรกับสินทรัพย์บ้าง
ครับ ครับ
ในเพจหน้าถัดไปครับ
ครับจริงๆเราพูดกันไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับกับท่านสวด้วยว่า
ครับ ครับ
ถ้าเราดู sequence เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าเรา
อืม
on track แล้ว
ครับ
แสดงว่าเขาเห็นข้อเสนอเรา แล้วก็พึงพอใจระดับหนึ่งแล้วถึงมีการเอ่ยถึงโอเค
อืม
อาจจะพูดถึงไทยลำดับสุดท้ายนะ
ครับ อา
แต่เราเป็นหนึ่งใน 5 ชาติที่เขา
ก็ยังติดขบวน
พูดขึ้นมานะครับ
ครับ
ประเทศอื่นไม่พูดถึงเลยนะอย่างเวียดนามไม่ได้พูดถึง
อืม อืม
มาเลเซียไม่ได้พูดถึงนะครับฟิลิปปินส์ไม่ได้พูดถึงนะครับ
ครับ ครับ
เขาพูดถึงอินโดไทย
อา
นะครับแล้วก็มีไต้หวันเกาหลีและญี่ปุ่น
ครับ
คือ North Asia ใน 3 ชาติ
อื ม
Southeast Asia เนี่ยมีเรา <laughs> รวมอยู่ด้วย ผมเลยคิดว่าแสดงว่าเขาก็เริ่มมองแล้วว่าประเทศพวกนี้เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่เขาอยากจะหารือนะครับผมมองแบบนั้น
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสัมฤทธิ์ไหม เราต้องลุ้นทีมเจรจาของเรา ซึ่งข้อดีเนี่ยต้องบอกว่ารัฐบาลเองก็มีการรีวิวนะครับ
ครับ
4-5 ข้อที่ออกมาเนี่ยผมคิดว่าหลายเรื่องมันโอเคเลยนะครับ
ครับ
เรื่องตัวการนำเข้าอุตสาหกรรมนะครับนี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า
ครับ
พวกสินค้าของสหรัฐถ้านำเข้าได้ก็จะเป็นภาพบวกนะครับพวก LNG นะครับแล้วก็มีการที่บริษัทขนาดใหญ่ของบ้านเราได้ไปพบปะนะครับผู้นำของเขาด้วยนะครับก็ถือว่าเฮ้ยมันเป็นธุรกิจที่มันต่อยอดได้นั่นหมายความว่าเราไม่ได้เดินแค่ในแง่
ครับ อืม ครับ อา
policy แต่ภาคธุรกิจจริงเนี่ยเอาด้วยนะครับถัดมาคือเรื่องการสวมสิทธิ์ตรงนี้ผมว่าสำคัญมากนะครับที่ผ่านมาเนี่ยถ้าแค่สวมสิทธิ์แล้วส่งออกไปเนี่ยมันไม่มี
อืม อืม
value added เพิ่มเติม
ครับ
นะครับมันเข้ามาแล้วก็ส่งออกไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราคุมเข้มเรื่องนี้นะครับถ้าคุณอยากจะใช้เราเป็นจุดในการส่งออกสินค้านะครับเพื่อลดผลกระทบด้านภาษีคุณต้องผลิตในประเทศด้วย
ครับ
ไม่ใช่ส่งมาแค่ประกอบร่าง packaging ส่งออกไปอันนั้น
อา
value เพิ่มไม่เยอะ
ครับ
นั่นหมายความว่าในแง่ตัว supply chain ต้องมานะครับเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมเศรษฐกิจบ้านเราจะดีขึ้น
อืม
ถ้าเราแก้ตรงนี้ได้อย่างเข้มงวดนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เพราะตรงนี้มันสามารถตอบได้ด้วยว่าเฮ้ยทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องการที่ลดกฎระเบียบในเรื่องของตัวพวก infra tech ผมได้มองแบบนี้ครับว่า
อา
ถ้าเราทำได้ดีนะครับให้ตามดูแบบนี้
ครับ
เมื่อกี้ท่านสวพูดชัดเจนมาก ภาษีการค้าเราอย่าต่ำกว่าเวียดอย่าสูงกว่าเวียดนาม
อา
อันนี้สำคัญมากนะคู่แข่งเดียวเป็นถ้าไม่ต่ำกว่าเวียดนาม
ครับ
และใกล้เคียงกับประเทศอื่นๆใน Southeast Asia เนี่ยเรายังมีโอกาสที่จะเป็น
อืม
center ของ Data Center ของภูมิภาค
อืม
แล้วก็อุตสาหกรรม New S Curve ต่างๆ ยังมีโอกาสที่เราจะเป็นศูนย์กลางภาคการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมผมคิดว่าตามติดเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นถามว่าหุ้นตัวไหนที่จะฟื้นตัวในระยะสั้นเนี่ย
ครับ อืม ครับ
2-4 สัปดาห์ข้างหน้าแน่นอนครับ กลุ่มไฟฟ้าได้ประโยชน์จากตัวการนำเข้า
อา
LNG
ครับ
Gulf Energy GPSC นะครับ
อืม
กลุ่ม อิง China Play EC จีนนะครับ
ครับ ครับ
อิง Reopening Trade ปูนซีเมนต์ไทยปตท GC นะครับเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์เชิงบวกนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็หุ้นที่เป็น domestic อันนี้ก็จะมีความมั่นคงระยะยาว
อา
ดูที่ BJC CPALL นะครับเป็นการลงทุนกลางยาวหน่อยนะครับผมคิดว่าภาพตรงนี้น่าจะมีโอกาสสร้าง
ครับ
return ให้กับเราได้ในช่วงประมาณสัก 2-4 สัปดาห์นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับเรายังมีไทย
ครับ
ESG ที่เงินเนี่ยกำลังทยอยเข้ามาในตลาดด้วยนะครับแล้วเงินตรงนี้มันต่อเนื่องด้วย
อืม ครับ
ขณะที่ valuation ตลาดหุ้นไทยอยู่ในโซนถูกครับ
อืม ครับ
ระดับ PE แค่ 13 เท่านิดๆ
อาเป็นจุดที่น่าสนใจ
แล้วก็ ภาพของตัว Equity Risk Premium เป็นจุดซื้อที่ดีที่สุด
อืม ครับ
นะครับเป็นรองแค่โควิดกับตัว
อืม
วิกฤตซับไพรม์นะก็ต้องบอกว่าอยากให้มองการลงทุนยาวๆหน่อยเลือกหุ้นแข็งแกร่งขนาดใหญ่ครับผม
ครับ อืม ครับส่วนหุ้นไทยเป็นอย่างไรครับในสัปดาห์ที่ผ่านมามีวันที่ลงแรงนะครับลบ20กว่าจุดเนี่ย
ครับ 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 ครับ
อันนี้เกิดจากอะไรหรือว่าเป็นเพียงแค่การปรับฐานสั้นๆหลังจากที่ขึ้นมาเยอะครับ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าตลาดขึ้นมาแล้วก็มันเริ่มติดแนวต้านหลักบริเวณ 1,220 นะครับซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญเลย
ครับ ครับ อืม
ซึ่งถ้าผ่านได้เนี่ยมันจะเป็นโมเมนตัมที่เป็นบวกนะตรงนี้มันจะเดินหน้าต่อครับ
ครับอันนี้บางคนต้องบอกว่าถ้าเขาวัดตาม Fibonacci ใช่ไหมครับ 38.1%
ครับ ครับ ครับคือติดแล้วใช่
ย่อลงมาหน่อยติดแล้ว <chuckles> ครับ
ครับ แต่ความจริงผมคิดว่ายังมีโอกาสที่ตลาดจะก้าวข้ามตรงนี้แต่ว่าวันนั้นมันเกิดจากการที่
อืม
หุ้นขนาดใหญ่บ้านเราเนี่ยนะครับมีอยู่ 5 ตัวหนึ่งในนั้นคือ
ครับ
AOT report งบมาตอนแรกเนี่ยมันดูเหมือนต่ำคาด
อืม
ซึ่งตลาดเองกังวลในเรื่องตัวอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าเอ๊ะทำไมท่าอากาศยาน
อืม ครับ
earning ไม่ค่อยดีนะครับ
อืม
แต่ว่าจริงๆ พอมีการประชุมนักวิเคราะห์เนี่ยก็พบว่าเอ๊ะมันมีรายการพิเศษ
ครับ
นะครับที่เป็น one time ถ้ากลับไปเนี่ย earning มัน in line เลยนะครับก็ทำให้ตัวตลาดเองคลายแรงกดดัน
อืม
ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวตลาดคงจะกลับ
อืม
position แต่จุดสำคัญนะครับในสัปดาห์นี้เป็นต้นไป
ครับ อืม
คือจุดวกกลับของ bond yield สหรัฐครับ
ครับ
ตอนนี้ตลาดเห็นเงินเฟ้อของสหรัฐเดือนเมษาแล้วทั้งเงินเฟ้อผู้ผลิตผู้บริโภค
ครับ
ไม่ได้เร่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแต่นึกภาพครับพฤษภามิถุนาอีก
ครับ
2 เดือนข้างหน้าครับปริ้นภาษีการค้าสหรัฐกับจีนลดลงต่ำกว่าเดือนเมษา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในแง่เงินเฟ้อเองเนี่ยมันควรจะคลายลง
อืม
พอจุดวกกลับของตัว bond yield ของสหรัฐที่กำลังจะลดลงเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยหนุนสินทรัพย์เสี่ยงครับผมเลยมองว่าตลาดจะฟื้นได้
ครับ ครับ
2-4 สัปดาห์นะครับเป็นจุดวกกลับหรือว่า
ครับ
pivot ของตัวยิวนั่นเองครับผม
ครับทองคำล่ะครับ
ครับ
รายการเราแฟนคลับทองคำเยอะเหมือนกันขอสั้นๆนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ทองเนี่ยลงมาต่ำสุดที่
ครับ
1,120 ละ
ครับ
ตอนนี้ความเสี่ยงจะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่สนใจจะลงทุน
ใช้ระดับ 3,200 เหรียญต่อทรอยออนเป็นจุดบริหารความเสี่ยงถ้าหลุดหรือต่ำกว่าไม่เล่นครับ
อา อ๋อ
ให้เขาไปสร้างฐานก่อน แต่ถ้ากลับไปยืนได้
อ๋อ
trading ได้โดยใช้ 3,200เป็นจุดในการ
ครับ
protect risk นะครับ ให้ภาพประมาณนี้ครับผม
ครับ อาครับก็วันนี้คือทั้งหมดนะครับกับรายการท่องโลกลงทุนนะครับติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง
ครับผม
YouTube นะครับท่องโลกลงทุนนะครับไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์รวมถึงสามารถสอบถามเรื่องราวของการลงทุนนะครับผ่านทางช่อง YouTube ที่เรานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับได้ติดตามชมย้อนหลังกันด้วยนะครับกับท่องโลกลงทุน วันนี้เวลาหมดแล้วครับต้องขอบคุณที่ติดตามชมรายการนะครับทุกวันเสาร์ 10 นาฬิกาทางช่อง 10 โทรทัศน์รัฐสภาเรากลับมาเจอกันแบบนี้ครับ วันนี้คุณกรภัทรวรเชษฐ์และผมนันทคมประสาทพรเราสองคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง 10 ออนไลน์ใกล้ชิด โหลด TPchannel